นี่เป็นครั้งแรกของเด็กๆเลยนะคะ ที่ได้เล่นเครื่องเล่น Big Grizzly Mountain Runaway Mine Cars เครื่องเล่นนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของโซนนี้เลยค่ะเพราะเป็นเครื่องเล่นรถรางไม้ที่สนุกที่สุดแล้วก็มันสุดๆ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ให้เด็กๆเลยค่ะ แม่นั่งลุ้นอยู่ข้างนอกว่าเด็กๆจะร้องไห้หรือเปล่าพอได้เห็นในคลิปแล้วก็รู้สึกเสียใจเลยค่ะ ที่ไม่ได้ขึ้นไปเล่นกับเด็กๆป๊าป๊ากับมิลานั่งด้วยกันก็เลยมีคลิปให้ทุกคนได้ดู ส่วนน้องมาเวลก็เล่นด้วยนะคะ แต่น้องมาเวลนั่งกับพี่เวลา ก็เลยไม่ได้มีคลิปให้ทุกคนได้เห็นกัน นี่ก็เป็นภาพก่อนที่น้องมาเวลจะขึ้นไปเล่นเครื่องเล่นอันนี้ ต้องมีการวัดส่วนสูงกันก่อนค่ะ และนี่ก็คือเด็กแก๊งที่เข้าไปเล่นเครื่องเล่นนี้ด้วยกัน โดยส่วนตัวแม่คิดว่าเครื่องเล่นอันนี้ adventure มากๆ และก็เป็นอะไรที่ท้าทายเด็กๆสุดๆ เพราะตั้งแต่โตมามิลากับมาเวลไม่เคยเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวเท่านี้มาก่อน แต่รอบนี้มีเพื่อนๆในวัยเดียวกันมาเที่ยวสวนสนุกด้วยกันทำให้เด็กๆกล้าเปิดใจแล้วก็ลองเล่นเครื่องเล่นอันนี้
กลับหลังกลับหลังน่ากลัว เห็นไหม สุดยอดนะสุดยอดนะ โว้หมี
ใครร้องไห้
อันนี้ยังเสียวนะ สนุกมาก อันนี้โคตรเสียว มาเวลไม่ร้องเลย
อยู่นี่เอาเร็วเร็วบอกความรู้สึกดิเร็วบอกความรู้สึกบอกความรู้สึกเร็วเป็นไงบ้าง
เสียวหน่อย
เสียวหน่อยนะ
เสียวหนูนั่งกับมาเวล